สวัสดีครับ พี่น้อง FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ทักทายพี่น้อง FC นะครับ คือเก่าพี่น้อง ก็ตามสไตล์ช่องของผมนะครับ ก็จะมาพูดมาเล่ามาบอกให้กับพี่น้องฟังนะครับ วันนี้ก็วันที่ 27 ธันวาคมนะครับ อีก 3-4 มื้อพี่น้องนะครับก็สิปีใหม่นะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ พี่น้องหลายๆคนก็อาจสิได้เฉลิมฉลองนะครับได้ม่วนซื่นโฮแซวกันตามอัตภาพตามความสุขนะครับ ว่าแต่ละคนก็มีความสุขอยากจะทำอะไรก็ทำกันไปครับเนาะคือตอนนี้เรามีชีวิตอยู่เราก็เฮ็ดไปพี่น้องอันไหนที่คิดว่ามีความสุขกับเจ้าของนะครับเฮ็ดไปโลดครับสิบ่ได้ <coughs> สร้างความเดือดร้อนให้กับไผครับทำไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สิมาเว้าให้พี่น้องฟังนะครับว่าคนเราพี่น้องคือหลายๆคนนะครับเกือบ 99% นะครับหรือว่าทุกคนก็ว่าได้ครับอยากประสบความสำเร็จในชีวิตกันทุกคนครับมันไม่มีมนุษย์คนไหนครับคนผู้ใดที่อยากล้มเหลวนะครับทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับแต่นะครับใน 100% ที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนี่นะครับครึ่งหนึ่งนะครับที่บ่ประสบความสำเร็จจักเทื่อเพราะหยังครับสาเหตุหลักๆเลยรอครับหมู่เจ้ารอให้คนแนะนำพี่น้องรอให้คนชักจูงรอนั่นรอนี่รอโอกาสนะครับถ้าเราอยากประสบความสำเร็จพี่น้องอย่าไปรอครับให้เราลงมือทำนะครับให้เราวิ่งเข้าหาโอกาสอยู่เสมอครับบ่มีผู้ใดหรอกพี่น้องนะครับสิแนะนำเราได้ตลอดเวลานะครับหรือจะชักชวนชักจูงเราได้ตลอดครับคนที่เขาเข้ามาชักจูงชักชวนทางเรานะครับบางทีนี่เขาก็อาจจะไม่มีเวลามาดูแลเราก็ได้พี่น้องเราอยากเฮ็ดหยังนะครับเราต้องรีบพี่น้องต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาครับอันไหนที่มันผิดพลาดอันไหนที่มันล้มเหลวไปอันนั้นก็คือแค่บทเรียนครับหลายๆคนพี่น้องมักว่าคือบ่ชวนข้อยแหน่หรือหลายคนว่าคือบ่แนะนำข้อยแหน่นะครับจักสิไปแนะนำกันจั่งใดพี่น้องเพราะว่าหยังติคันหมู่เจ้าอยากได้อยากดีนี่หมู่เจ้าต้องเฮ็ดต้องทำต้องสร้างเอาครับบ่แม่นว่ารอเดะพี่น้องถ้ารอไปนี่ครับเวลาที่มันสูญเสียน่ะมันเป็นเงินเป็นทองเบิดพี่น้องนะครับแล้วถ้าโตของเรานะครับบ่กระตือรือร้นบ่เฮ็ดบ่หาเอานี่นะครับแล้วผู้ใดล่ะพี่น้องสิมาเอิ้นเราได้อยู่ตลอดนะครับ แล้วเฮาคันเฮาบ่กระตือรือร้น ถ้าเฮารอแต่เขา กลับกลายเป็นเฮานี่สร้างความขี้คร้านให้เจ้าของเดะนะครับ คือสร้างนิสัยขี้เกียจให้กับตนเองครับ สิเฮ็ดหยังก็บ่กล้าเฮ็ด สิเฮ็ดหยังก็บ่ทำจักเที่ย เดี๋ยวรอนั่นเด้อ เดี๋ยวรอนี่เด้อนะครับ รอผู้นั้นมาเอิ้นก่อน รอเพิ่นว่าจั่งใดก่อน เฮ็ดไปเลยครับ สร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของ ถ้าเราไม่ทำสักทีนี่ก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ รอแต่ความผิดพลาดคนอื่นแล้วก็มาเว้า จั่งซี้มันบ่แม่นครับ รอแต่ให้คนอื่นมาสอน เขาก็สอนได้ตั้งแต่เขาที่ประสบมาน่ะพี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด แต่เวลาเกิดปัญหานี่นะครับ มันก็ต้องเป็นโตเฮาล่ะครับ ที่ต้องเฮ็ด แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่าเขาแนะนำไปแล้วนี่นะครับ เฮาสิเรียนรู้ได้เลย บ่แม่นเดะ อันใดก็ซ่างครับ บ่ส่ำเจ้าของรู้เองนะครับ ถ้าเฮารู้เอง เฮาแก้ปัญหาเอง นั่นล่ะครับ คือสิ่งที่เฮาได้วิชามาแล้วพี่น้อง แล้วเฮาก็ต้องเอามาพัฒนานะครับ ปรับปรุงเฮาไปนะครับ ความผิดพลาดในอดีตนะครับ มันก็แค่เป็นบทเรียนให้เราครับ ให้เฮาได้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ให้เฮาได้ต่อสู้ได้หลายขึ้นนะ ประสบการณ์ชีวิตนะครับ อย่าไปย้านมันพี่น้อง อย่าไปย้านบาดแผลนะครับ ถ้าเฮาบ่ล้มจักเทื่อนี่นะครับ เฮาก็บ่รู้จักดอกครับว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิบ่ล้ม แม่นบ่ล่ะ ลองคิดดูครับ เหมือนกันกับตอนที่เราเป็นเด็ก กว่าเฮาสิปั่นจักรยานได้พี่น้อง เฮาล้มมาแล้วจักเทื่อ เฮาจั่งปั่นเป็น กว่าเฮาสิแล่นได้นี่ เฮาย่างล้มจักเทื่อ เฮาจั่งแล่นได้ เอ้า ก็นั่นแหละครับ การเฮ็ดธุรกิจอิหยังก็ซ่างพี่น้อง การใช้ชีวิตก็ซ่าง ถ้าเฮาบ่ล้มพี่น้อง ถ้าเฮาบ่นี่ เฮาก็บ่ฮู้วิธีแล่นนะครับ ถ้าปั่นจักรยานบ่ล้ม ก็บ่ฮู้ว่าวิธีปั่นมันสิปั่นจั่งใดสิบ่ให้มันล้ม เหมือนกันครับ การทำธุรกิจ การดำเนินชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ล้มนะครับ เราก็ไม่รู้วิธีป้องกันว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิบ่ล้มนะ แล้วก็อย่าไปรอโอกาสให้คนเอามาให้นะครับ จงไขว่คว้า จงสร้างโอกาสให้กับเจ้าของครับ การสร้างโอกาสให้กับตนเองนี่มีความมั่นคงกว่าการที่รอให้คนอื่นหยิบยื่นมาเด้ ก็คิดเบิ่งว่าซั่วเพิ่นสิมาบอกมาแนะนำเฮา เอ้า เพิ่นก็ย่างไปไกลแล้ว หรือนะครับ ไอ้บางคนที่บอกว่าแนะนำอันนั้นดี อันนี้ดีนี่ มีแต่หวังผลประโยชน์จากเฮาทั้งนั้น อันใดที่มันดีน่ะ เขาบ่แนะนำดอก ให้คิดจั่งซี้โลด แม่นบ่ล่ะ ก็คือกันนี่ล่ะ เราเบิ่งข่าวเห็นบ่ ผู้นั้นก็ว่าดี อันนี้ก็ว่าดี ที่จริงน่ะมีแต่มาหลอกลวงกัน เราต้องหาเองตั่วพี่น้อง เราจั่งสิรู้จักว่า อันใดดี อันใดบ่ดี อันใดสิเหมาะกับชีวิตเรา อันใดมันสิไปกับเราได้นะครับ อันนี้ก็เว้าสู่พี่น้อง FC ฟังครับ ประมาณนี้แหละครับ อย่าไปย้านการล้มครับ <coughs> อย่าไปย้านการบาดเจ็บ ถ้าเราบ่บาดเจ็บ คันเราบ่ล้ม มันก็บ่เป็นพี่น้องนะครับ อันนี้ก็ฝากพี่น้อง FC ไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จั่งเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ นำท่งไร่ท่งนานะครับ บ้านเฮาพี่น้อง อันนี้ตอนยามเช้าเด้นี่นะครับ แล้วก็เว้าให้พี่น้อง FC ฟังนะครับ ตอนเช้าพี่น้อง นี่แหละ แดดกำลังสิขึ้น พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่มาติดตาม และก็รับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ เดี๋ยวจั่งเจอกันใหม่ครับพี่น้องคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ